สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ ตอนนี้นะคะราคาถูกมากๆค่ะ รถมือสองทุกรุ่นที่เป็นของเชื้อเพลิงน้ำมันนะคะ ราคาถูกถูกค่ะทุกท่าน ใครกำลังมองหาซื้อไปใช้นะคะ ได้ไปคุ้มๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ มาสด้า BT50 แคปเปิดได้ค่ะ รถปี 07 นะคะ ราคาเพียงแค่ 78,500 บาทค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องดีใช้งานได้ปกติ วิ่งกันได้สบายค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กด้วยนะคะ ภายในกว้างๆ สะอาดสะอ้าน แคปเปิดได้ค่ะ รถอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นรถบ้านๆ เอกสารมีครบนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจคันนี้ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ แอดมินขอนำเสนอข้อมูลกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ